คนนี้ไอ้พวกปล้นมันมีใครบ้างวะ
ฮะ
พี่แกไอโก้นะ
ทำไมพี่
พี่บอกพี่โดนปล้นกัน150 ล้าน
ใช่หรอ
ไม่คือพี่อยากรู้ไอ้พวกที่เองเจอไอ้พวกปล้นมาแก๊งไหนบ้างวะ
เรื่องปล้นแม่งผมไม่ค่อยนั่นเลยพี่ไม่ค่อยรู้อะไรเลยอะ
แต่ประชาชน
มี
ก็มีปล้นนะเว้ย
โอเวอร์ไงพี่
หวยเฮียแล้วมันอันนี้มันดอกใหญ่ด้วยไงกูเสียดายตรงนี้แหละ
เรื่องปล้นเท่าไหร่นะ
150 ล้านมันเป็นเงินที่เอาไปแลก black market เมื่อวาน
อย่างเงี้ยหายากด้วยผมบอกให้หาโจรแม่งหายากกว่าหาตี
ยิงก่อน
ใช่แล้วมันนานด้วยมันนานด้วยตอนที่พี่โดนตอนที่พี่โทรหาไอ้ตัว
มันเข้ากี่เมฆมาแล้วบอกให้
เย้ย
แต่ผมว่าถ้าเกิดว่าปล้นกล้าปล้นเราผมว่าไม่น่าใช่แก๊งใหญ่ด้วยเอาจริงๆอะ
น่าเป็นประชาชนปะ
ประชาชนก็เป็นไม่ได้นะ
ว่าเป็นประชาชนด้วย
อาจจะเป็นประชาชนหรือ
รุ่นหมดไม่สนลูกใครอยู่แล้วอ่ะ
ไม่แต่ตอนแรกมันไม่ได้เห็นพี่เฉินใส่ชุดแก๊งนี่ถูกไหม
ใช่
มันก็ปล้นหมดอะผมว่า
ไม่แต่คือกูตะโกนเรียกซิกซิกกันนะเว้ย
มันได้ยินเสียงมึงปะล่ะไอ้คน
คนชุบพี่มาพี่ไอเบนมอนน่ะ
ได้ยินเขาบอกเขาเรียก
ถ้ามันได้ยินเสียงมึงมันก็น่าจะรู้ปะถ้าเป็นพวกแก๊งอ่ะ
ก็ใช่อะดิไอสัตว์แต่มันเอากูสุดเลยไง
แต่ผมก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่เว้ย
ไม่น่าใช่แก๊งหรอกพี่น่า
ใช่เพราะถ้าเกิดมันไม่กล้าเว้ยไงก็ไม่กล้าเว้ย
สมมติถ้าพวกได้ยินเสียงมันก็ปล่อยแล้ว
ไม่แล้วปัญหาคือกูโทรหาไอโก้แล้วด้วยไงมันคงคิดว่าไอโก้จะมาแต่มันไม่เอามันไม่สนกูเลยนะเอากูสุดเลยนะ
ไอ้โก้ทำอะไรอยู่
ไอโก้มันพูดเหมือนเฮีย
กับพี่ปิน
โก้มันพูดเหมือนเฮียแบบเล่นไง
พูดเล่นไงตอนนั้นอะ
อ่ะจริงๆคือสายที่ผมรับพี่เฉินมาเขาบอกว่า โก้ช่วยพี่ด้วยจะตายแล้วก็คือมีคำสุดท้ายว่าเอื้อ นั้นแล้วผมสักพักหนึ่งผมก็โทรไปใหม่บอกว่า นะโดนปล้นมีเงิน150 ล้านในตัว อยู่เลเวลล่าง พี่ปินบอกว่า อะไรก็เล่นเล่นไปก่อนบอกพี่เฉินว่าอยู่ BMK กับพี่บิน ที่โพไม้เอ้ที่ไม้
ใช่เพราะไอ้โก้มันพูดเหมือนพี่พูดเล่นไง
เหมือนบอกว่าเฮียพูดเล่นไงก็เลยไอ้บิมก็เลยตีความไปอย่างนั้น
โอ้ อารมณ์เปลี่ยนเลยนะบอกให้
ถ้าไอ้โก้จริงจังกว่านี้ผมว่าผมก็น่าจะกลับอยู่
แต่เสียงครั้งแรกอ่ะคือช่วยพี่ด้วยเอื้อแบบ ผมพูดเขาพูดตามนั้นเลยพี่
ไม่คือพี่กล่าวพี่ตายแน่ไงเพราะว่ามันแทงสไลด์มา
เวลาคุยอ่ะ
ใช่มันแทงสไลด์มา
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็เอื้อ
ก็เสียงมึงเอื้อเอื้อมึงอ่ะเอื้อมึงอ่ะตลก
กูก็เลยคิดว่าเล่นไง
ตรงเอื้อตรงเอื้อตรงเอื้อ
กูเลยเอาเล่นก็เดี๋ยวค่อยไปแล้วกันถ้าอะไรอย่างงี้
ก็แล้วมึงไม่ได้มาเหรอตอน
ไม่ได้มาผมอยู่ BMK กับผมอยู่ในรถนีออนกับพี่บินไงพี่
ไม่อย่างน้อยมึงไอ้เชี่ยมึงหน้าพิมพ์ดักแชทให้กูหน่อยสัตว์เอ้ย
ก็บอกไอ้บินหน่อยก็ได้นะเมื่อกี้
อะไรนะพี่นุ๊ก
ไม่มันบอกแล้ว
ไม่ผมบอกแล้วพี่
แต่น้ำเสียงมันเป็นอย่างนี้ไงมันนึกว่าไอ้บิมเล่น
นึกว่าเล่นเหรอ
น่าจะเล่นมั้งผมก็เลยไม่ได้พิมพ์อะไรไง
ลืมว่าเราไม่ได้เป็นเรานะเว้ย โดนปล้นในทุกเมื่อ
จังหวะนั้นไม่น่ามีใครเล่นกันปะวะ
ไม่มึงต้องโพสต์หาซิกซิกคนที่เห็นเว้ยมันมีคนเห็นอยู่ไอ้เหี้ยมันไม่ช่วยกูไอ้สัตว์
จริงๆไม่น่าว่างตอบพี่เชื่อผมดิตอนนี้
มันได้ไปตีแล้วพี่ตีไปผลิตละ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เออมันได้มาเซ็ตของอ่ะ
ใช่ผมว่ามันก็คงไม่สนใจพี่เหมือนกันล่ะเพราะถ้าเป็นผมจะตีผมก็สนใจตัวเองอะเพราะมันเริ่มแล้วตอนนั้นอะ
ไอ้สัตว์
โทษใครไม่ได้หรอกพี่ เราไปโทษคนอื่นไม่ได้หรอก
ใช่
ไม่รู้นี้พี่น่าเก็บก่อนไอ้เหี้ยพี่คิดว่าโก้มันจะมาเอาเลยไงก็จะถามมันตั้งแต่เมื่อวาน
เพราะถ้าเกิดว่าพี่นั่นพี่พูดอันนี้นะถ้าเกิดโก้ทำเสียงจริงจังกว่านี้ผมว่าผมก็มาทันอยู่นะ
โอ้ย กูไม่เสียดายเสียดายเงินแดงเลยไอ้เหี้ยมันเงินแดงแก๊งด้วยไม่ใช่ของกูไง
เอ๊ะพี่เซไปไหนวะ
อยู่นี่
เซเช็คราคาหน่อยเมื่อวานในตู้มาขอราคาไปถูกปะน่ะผมให้ราคาไปถูกปะวะน่ะ
ถูกพี่บอกไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะข้อความหาตู้ไปแล้ว
แล้วตอนนั้นที่โทรไปบอกโก้โก้มันก็เล่นบาร์เก็ตต่อเลยเหรอไม่โทรบอกคนอื่นเลยเหรอ หรือไง
ไม่ผมบอกพี่บินครับพี่
ใช่พี่ก็เลยเพราะว่าไอ้โก้มาทำเสียงเล่นไงพี่เลยคิดว่าเล่น
คิดเหมือนกันหมดอะเมื่อกี้ไป
โก้กูร้องจะไปจะตายมึงบอกกูเล่นโอ้ไอสัตว์เอ้ย
ครับพี่
ไอ้เหี้ยเงินมันไม่ใช่น้อยโก้
โดนจริงจังเหรอเว้ยโก้
ผม
ที่เราหลังอะ
แล้วให้น้องก็มีเหตุผล
ไม่แต่ที่ผมได้ยินเสียงก็คือบอกว่า
เหี้ยก่อนไอ้เหี้ยได้รู้ว่ากูแกล้งแน่
ผมทำยังไงก็คือพี่เฉินทำอย่างนั้นเลยนะพี่ ก็บอกว่า เอื้อ ผมก็ตามนั้นเลยนะพี่ แต่พี่เฉินมันดู ผมฟังมันก็เหมือนไม่ได้จริงจังอะพี่
ไอ้เหี้ยกูร้องจะเป็นจะตายขนาดนั้นมึงบอกกูไม่จริงจังไอ้สัตว์เอ้ย
ขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยจอห์นวิกอะทำเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ย จอห์นวิก
ฮะ
ทำอะไรได้บ้างครับเนี่ย
แป๊บนึง จอนหาข้อมูลก่อน มันใช่มันตลกไปเนี่ย
คืออะไรใครเดินไอ้เฉินปล้นเหรอ
เอ้ยเหี้ยกูแล้วกูโทรหาไอ้โก้กูจะเอาเงินมาเก็บเงินแดงไวเบอะมาเก็บ แล้วพอดีกูโทรหาไอ้โก้ที่ว่ามันไอเนี่ยมันจะเอาไวเบเมื่อวานมันคุยกับกูไว้ก่อนกูจะออกประเทศว่าเอ้ยมันจะขอยืมไวเบกูบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอามาให้ แล้วแต่ปุ๊บเลยแหละกูจะเอามาเก็บเลยแหละ
วายเบียด้วยเหรอ
เออก็ไวเบที่แรกเมื่อวาน35ก้อนไง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันเจ็บตรงเงินแดงนั่นแหละเงินมันเยอะ ไอ้เหี้ยซิกซิกก็เห็นเหตุการณ์เสือกไม่ช่วยกูอีกไอ้สัตว์เอ้ย150 ล้าน ทั้งหมดเลยคือเอาไปทั้งหมดเลยเมื่อวานน่ะพี่ก็บ่อยหลงอยู่ มันคือทั้งหมดเลยของแก๊งเราอะทั้งหมดเลย
จะไปโดนปล้นได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยกูโทรบ่อยโก้แล้วกูโดน
และก็บอกเพื่อนอ่ะ
ผมบอกแล้วพี่ผมบอกผมนั่งสี่มีพี่เซพี่บินพี่ชาลีผมพูดแล้วพี่บินบอกว่านึกว่าเล่นไงพี่บินก็เลยไม่ได้มา
เล่นที่อะไรโดนแก๊งโดนปล้น
คือกูต้องพูดยังไงให้จริงจังดีกว่าข้างหลังกูโดนปล้นกูต้องบอกให้กูโดนปล้นจริงจังอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่คือพี่ผมอะได้คือ เขาโทรมาบอกว่า ช่วยพี่ด้วยพี่โดนปล้นเอื้อแล้วก็วางไปเลย
ไม่ได้วางมันตายหรือเปล่า
ไม่เขายังไม่ตายพี่
ไม่กูต้องควักปืนไอ้เหี้ยกูจุกกูไม่รู้จุกยังไงไอ้สัตว์มึงโทรมากูให้กูโทรมึงกูจะควักปืนยังไงล่ะ
แล้วตอนคือ
แต่มึงพูดโอ้โหมึงสื่อสารไม่รู้เรื่องอะไรไอ้สัตว์
คือผมเขาวางเสร็จอะ
ใจเย็นใจเย็น
ก็บอกพี่บินเลยครับ
ประสาทแดกมันด้วยอะ
ไอ้เหี้ยอะไรดีวะ
มึงสื่อสารไม่รู้เรื่องแล้วมึง
ไม่แต่ผมบอกให้ว่า
ไม่แล้วประเด็นคือไป black market อะมึงก็ไม่ได้ใส่กรอบไปด้วยนะ
มึงไม่ได้เออใช่ เสียเวลาด้วย
เออเสียเวลาฟรีด้วย
ไม่ได้ไอมอนดิคนชุบอะเป็นไอมอนไอมอนชุบขึ้นมาเนี่ยไอมอนมาพอดีแม่งกูก็ชิบหายกูยาวแน่
ไอเรื่องหาโจรหายากเลย
พอขึ้นมาถึงกูรีบบอกไอมอนก่อนเลยว่ากูโดนปล้นเจอโจรหรือเปล่า ต้องถ่ายมอนดิ
ใช่ครับใช่
แล้วมอนก็บอกไปหามอนบอกไม่มีกูว่าโอ้โหเรียบร้อยแล้วกูฟรีแล้วถ้าอย่างเงี้ยฟรีแล้ว
ไม่ได้ยิงโก้เขียนลงดักแชทก็ได้นะ พี่อยู่ใกล้ๆเอง
โทษผิดครับแต่ ครับขอโทษครับพี่
ขอโทษที่อะไรๆสัตว์มึงเล่นเหรอเนี่ย150 ล้าน
ใช่พี่ผม
ไอ้บางมาตึงเลย ไอ้บางมาตึงเลยไอ้บางเราร้องไห้
ผมอะผมพูดกับพี่บินครับพี่
เราร้องไห้บัง
น่าจะเล่นผมก็เลยไม่ได้พิมพ์ต่อครับพี่
ไม่อย่างน้อยมึงน่าดักแชทหรือบอกคนใกล้ๆให้มาหาหน่อยเฮ้ย
ครับพี่อันนี้
เข้าใจไว้ว่ามึงรู้สึกว่ามันผิดพลาดแต่ที่เสียไปมัน
มันชิวไปไหมแก๊งเลยมันคือมันชิวไปเฮีย
มันเยอะมากเว้ยน้อง
ไอ้เฮีย150 ล้านเลยนะเว้ย ไอ้ไวเบย์ไม่เสียดายหรอกเสียดายตรงเงินนี่แหละ บางเฮียแกล้งอะไรไปน้องร้องไอ้เฮีย
แล้วมันเขาเป็นมันเป็นไวเบที่เอามาให้มึงด้วย
ถึงยังไม่เก็บ
แต่จริงพี่ก็ผิดนะไม่น่าพกของเยอะขนาดนั้น
ไม่คือพี่อยู่โรงพยาบาลแล้วพี่ขับรถมาใช่ไหมเนี่ยแบบพอสพี่กูจะจอดอยู่นั่นน่ะแล้วพี่ก็ลงมาใช่ไหมพี่ก็โทรหาโก้ แล้วพวกเฮียนั่นมันอยู่พอดี
รู้
แล้วมันจะลากเข้าไปเก็บยังไงอ่ะมันถือโทรศัพท์โทรคุยกับโก้อยู่อ่ะใช่
พี่เลยเหรอ
ใช่
จริงๆมันน่าเห็นพอสถ้าเห็นพอสก็คือมันต้องรู้ว่าถ้าเป็นแก๊งอ่ะ
ก็พี่ถึงบอกไง
เป็นประชาชนหรือเปล่า แล้วดูแต่งตัวดูหน้า
ไม่แล้วถ้ามันบอกว่ามันไม่รู้ว่าเป็นพี่อ่ะอย่างน้อยมันต้องคิดว่าเป็นคนในดูไว้ป่ะขับพอสมา
แต่พี่ก็ถูกแต่ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้ป่ะมันเรา
เฮียโจรอ่ะของมันเห็นมันไม่สนหรอกไอ้เหี้ยบอกให้ คนของเราไม่ได้เรื่อง
แล้วยิ่งเห็นพี่หลุดเดี่ยวมาด้วยไง
วันนี้โทรหาโก้คือโทรเพื่อจะคุยกับมันว่ามันจะเอาไวเบกี่ก้อนที่เมื่อวานคุยไว้อะ แล้วก็นั่นแหละหลังจากนั้นก็ยาวแล้วกูก็จุกยื้อเวลาโคตรนาน จนไอ้โก้โทรกลับมากูก็รีบรับมันอีกรอบ กูบอกไอ้โก้กูโดนแล้วนั่นแหละ แล้วก็เรียบร้อย
อย่างน้อยมึงเป็นคนรับสารจากพี่เฉินคนเดียวอ่ะมึง
น่าเป็นดาวแชทเว้ย
คนเดียวอ่ะมึงต้องพิมพ์แชทไว้ก็ไม่งั้นไม่มีใครรู้เพราะคุยกันสองคน คนแทงมันไม่มีสิทธิ์พิมพ์หรอก
พี่แต่คือ รอบแรกผมก็บอกกับพี่แต่รอบสองผมก็บอกครับพี่ รอบสอง
แต่มึงดูไม่ตื่นเต้นไม่อะไรเลยไม่ได้แบบ
มึงชิวจังวะ
ชิวจัดเลย
พี่ก็บอกโก้อยู่พี่พกเงินมาเยอะมีไวเบอีก
ถ้าสมมติกลับกันโก้โดนบ้างแล้วแบบว่าทุกคนแบบว่าชุดคนชิวอ่ะ มันจะลงอีกแบบนึงเนาะ
มึงเอาไอ้คนแบบนี้มาอยู่แก๊งเราได้ไงวะ
ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกบางไอ้เหี้ยไม่นี่ขนาดนั้นช่างมันเถอะไอ้เหี้ยมันโดนปล้นไปแล้วช่างแม่งแล้วในสัตว์ทำอะไรไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
แต่จำไว้เว้ย
ขอโทษครับพี่
แล้วกูก็ไม่รู้จะจับยังไงไอ้เหี้ยเอ้ยซิกซิกแม่งยังไม่ช่วยกูอีกสัตว์
จริงๆก็มีตีไงพี่มันเข้าใจได้
เขาไม่กล้าช่วยพี่
ไอ้เหี้ยคือกูตะโกนมันแล้วบอกช่วยกูหน่อยไอ้เหี้ยกูพกของเยอะ
ผมถามมาแล้วผมถามน้องมาละผมรู้อยู่ใคร
พี่ คราวนี้ผมพูดจริงๆนะพี่คือรอบแรกที่พี่เฉินโทรมา อันผมแบบ คือเวลาพี่แบบพี่ซีเรียสอ่ะพี่จะเป็นอีกเสียงนึงเว้ยพี่แต่นี่คือพี่เหมือนมันเหมือนแบบเนี่ยเอื้อ
ไอ้โก้กูจริงจังสุดเท่าที่กูจะจริงจังได้ไม่กูต้องจริงจังขนาดไหนเนี่ย
พี่อะไรบอกพี่อะไรสัตว์
บางไม่เอาเพื่อนช่างมันช่างมันช่างมัน
ครับพี่แต่ผม
เหี้ยอะไรใหญ่ไรสัตว์
ไม่แต่มันเยอะจริงเว้ยโก้
เหี้ยบางนี่เหี้ยนะ
ของแก๊งที่ทำมานานแล้วด้วยไง
ครับพี่
ร้องร้อง ไอ้เหี้ยขนาดโก้ยังรู้เลยวะ ยังรู้เลยวะว่าผมดูไม่จริงจัง
ดังนั้นเรื่องนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบ ไอ้โจ
เอาไม่หายดีมั้งไอ้เหี้ย
มึงเคลียร์ดิ
ครับพี่ว่าไงครับ
ช่างมันจะเสียเพิ่มอีกทำเหี้ยเลยอ่ะเงินมันก็เสียไปได้สัตว์
ผมไปดู
1229
ทาง2.0มาไม่มีเลยครับพี่
โอ้โหเหี้ยมันเข้ากีบเมฆไปแล้ว
มันก็ไม่ต้องคิด
ไม่อยู่หรอก
รอบหน้าก็โดน
เพราะว่าโทรไปตอนไหนว่าแค่ไม่จบเลยยังอยู่
บอกตรงด้วยโจแค่มันเอาของพี่เฉินไปแล้วมันไปลอยน้ำอยู่ข้างหลังเนี่ยมันก็จบแล้ว2 ชั่วโมงอ่ะ
ยาวอ่ะรอรีอ่ะ
ไอ้เหี้ยซิกซิกไอ้ซิกซิกคนนั้นมันชื่ออะไรวะบา
ชื่ออาเธอร์ครับ
เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยจะแม่งช่วยกูสักหน่อยนะไอ้สัตว์
เป็นความผิดมันด้วยครับที่มันมาช่วยพี่ครับ
ไม่ใช่
ไม่จะไปเรียกว่ามันมีตีไม่จะไปเรียกว่ามันมีตี
เขามีตี
ไม่ตีมึงไปโทษคนอื่นเขาไม่ได้
มันก็บอกผมอยู่
มันไม่ใช่เรื่องของเขาด้วย
ว่ามันเห็นแล้วแต่ว่า
มันไปโทษที่เขาไม่ช่วยก็ไม่ได้
ตีด้วยมันรีบมาเซ็ตของมันมาช้าสุด
ใช่
บอกผมงี้
ไม่โทษของใครได้
ไอ้สัตว์เอ้ย แล้วสึกโดนจังหวะพอดีที่แม่งมีตีอีกไอ้เหี้ย เสียดายตรงมันเป็น150 ล้านนี่แหละไอ้สัตว์ของอื่นไม่เสียดายเลย
เยอะนะพี่ เยอะมาก
เยอะไอ้สัตว์
เหตุ
แค่ใบเบก็ประมาณ7 ล้าน8 ล้านแล้วพี่
อย่าไปมอง
ไอ้บีไม่เท่าไหร่เทียมเงินแดงเนี่ยแต่เงินแดง
มองที่เงินก็จบ ขายยากี่เม็ดอ่ะ150 ล้านอ่ะคิดดูดิ
15,000 เม็ดอะ
พี่ครับ คนหัวเขียวๆข้างหลังพี่เฉินนั้นแก๊งเราเหรอครับพี่
พี่
สลัน
ใครอ่ะ
สลันสลัน
อ๋อ
สลันเอง
นึกว่าเป็นคนนอก
สลางอวะ สลางอวะ
น่าโดนริ้วรอยอีกมั้งกูว่าเอาเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน
แต่ถ้าเป็นแบบนี้รอบหน้าถ้าสมมติกูโดนปล้นกูไม่โทรหาโก้อะ
ไอ้เหี้ยน้อยพิมพ์ดังแชทให้กูหน่อยก็ยังดีหรือแบบไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมอยู่ข้างล่าง
เนี่ยดักแชทมันไม่มีดักแชทมึงเลยอะโก้ ข่าวมันไม่ได้มาจากมึงอะข่าวมันมาจากคนอื่น
เล่นอีกแล้วมึงออกเลยสัตว์
ผมไม่ได้ติดเล่นครับพี่บาง สารที่ผมได้รับมา ผมก็บอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนในรถทั้งสี่คนไอ้ทั้งสามคนแล้วพี่ แล้วพี่บินก็พูดว่า พี่บินพูดว่าน่าจะเล่นมั้งผมก็เลยไม่ได้พิมพ์ต่อครับพี่
เสียงมึงเล่นนะกูเลยคิดว่าเล่น
เห็นมึงเล่นจริงๆโก้
ไอ้เหี้ยแต่พี่เชงเขาก็ได้ยินเหมือนกูหมดอะ
เสียง เสียงผมเล่นก็
เขาโทรมาบอกผมว่า เขาโดนปล้นเป็นเงินอะไรตัวละ50 ล้านบอกผมเงี้ย
ก็เขาพูดกับผมอย่างนี้จริง ๆ พี่
เอื้อเดี๋ยวกูตัวตบเดี๋ยวกูตบ
ผมไม่ได้ตลกนะพี่แต่เขาพูดเอื้อจริง ๆ ครับพี่
ไอ้เหี้ยก็กูจะตายแล้วไม่พูดไงไอ้โก้กูตายอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าได้กูบอกมึงว่ากูโดนปล้นมันลุมแทงกูขนาดนี้มึงยังไม่ช่วยกูอีกไม่กูทำยังไง
เอ้ยแต่ตอนนี้ผมก็น่าจะนั่นได้นะพี่ น่าไปตามหาร้านเสื้อผ้าไปดักตอนเนี้ย
ไปดักไม่
ไม่ทันหรอก
ไม่ถ้าดักมันต้องดักแช่ไว้เลยอ่ะมันต้องดักแช่ไว้เลยอ่ะ
แต่เธอบอกว่ามันน่าจะขับคอซิต้าสีดำอ่ะพี่
โตโยต้าสีดำเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่ามันมี500 โลของประชาชนที่ยืนอยู่ตู้ แล้วก็มีบัลเลอร์มัน แล้วก็คอซิต้าสีดำที่มันเห็น
เอ้ยพี่ผมขอคุยทุกคนหน่อยดิ
ถ้าเรื่องรถไม่น่านี่
ผมขอคุยทุกคนหน่อยยกเว้นมึงไอโก้ไม่ต้องคุยกู
ไม่ตอนนี้ใจเย็นช่างมันช่างมันช่างมัน ไม่โก้คราวหลังไอ้เหี้ยมึงน่าจะไอ้นี่พี่หน่อยน้อง
จะไว้เป็นบทเรียนเว้ย
แล้วก่อนนี่
อะไรนะครับพี่
ใครจะเหนือชื่อมันเอาวะ
มาโก้มานี่มาช่างมันอย่าคิดมากคิดมากช่างมันมานี่มามานี่มา วันนี้ไม่เบลเท่าไหร่โก้กระเป๋าอะไร
เขาเรื่องพี่เอาเรื่องพี่ก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโก้จะเอาไปเบลเท่าไหร่น้อง
ผม
แล้วโก้กระเป๋าอะไร
เอา5 อันครับพี่
เอา5 อันใช่ไหม
ครับพี่
กระเป๋าสวัสดีครับขมิ้น
1011ครับ อุ้ย
อุ้ย
พี่เงินไป พี่อะไรน่ะ เฉิน
โอ้มิวมิว มิว
โอ้พี่เฉินเนาะ
เฮียต้องหาตัวโจรมาให้ได้ด้วยว่าใครเป็นคนเอาไปอะเงินแดงทั้งหมดอะ
เฉิน
เห็นครับเห็น ใช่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  ใช่อะ
พี่เฉิน อะไรของพี่เนี่ย
เฮียปัญหาคือต้องรู้ก่อนนะว่าใครเอาไปเว้ย
พี่
เคยขายข้าวหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ขายข้าวครับ
ขอโทษครับ
ไปต่อ
คุยไปแล้วพี่ ผมว่ายังไงก็ต้องออกถ้าอย่างงี้ ติดเล่นจัด
ไม่ครับพี่
ไม่ใครเสนอชื่อมึงมาเข้าแกงวะ
ไม่เงินแดงอยู่ในตัวผมครับพี่
เอ้าแล้วอยู่กับโก้ได้ไงอ่ะ
เขากิฟมาเมื่อกี้
มึงปล้นเหรอ
ใครกีฟโก้จะบ้าหรือเปล่าพี่ไม่ได้กีฟน้อง
มึงเอาเองเหรอมึงเอาของแกงเองเหรอไอ้สัตว์
เขากิฟไวเบมา5กับเงินแดง145,673,335
ไอ้โก้โยงของแก๊งเหรอเนี่ย
แล้วอยู่กับโก้ได้ไงอ่ะ
ไอ้โก้
สร้างเรื่องเหรอ
มึงทำเหมือนพี่นุกเหรอไอ้สัตว์
ไหน มึงมีใบเบเท่าไหร่กูไม่เชื่อ3 9 9 9 3 9 3 0
อย่าเก็บอย่าเก็บอย่าเก็บ
เฮ้ย
อย่าเก็บ
เป็น
ถ้าเก็บหายแน่ถ้าเก็บเข้านั่น
ประชาชนทำไม
ไม่ใครจะจ้วงไปฮะไอ้ของหายไม่เกี่ยวกูนะบอกก่อน
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่ได้จ้วงนะกูยืนเฉย
ไอ้โก้เต็มตัวแล้วมึง
ตลกพี่
ปล้นของแก๊งเหรอ
เอาโก้มึงเอาไปเหรอ
พี่เฉินกิฟมาให้โก้อะเมื่อกี้อะ
พี่กีฟเคียอะไรพี่ยังไม่ได้กีฟให้มันเลยพี่ไม่มีเงินแดง
ก็พี่กิฟไวเบมา
ไม่ถ้ามึงทำไงมันก็ต้องออกนะอันนี้พูดจริง
พี่จะกีฟเคียอะไรพี่ไม่ได้กีฟ
คืออะไรอันนี้คือเพื่อนมึงอันนั้นคือเพื่อนมึงเหรออันนั้นคือเพื่อนมึงเหรอ
ไม่ใช่พี่เมื่อกี้เขากิฟมาให้ผมจริง
พี่จะกีฟได้ไงพี่ยังไม่รู้กระเป๋าโก้เลยโก้จะบ้าหรือเปล่า
เมื่อกี้ผมพูดอยู่1011
เอางี้กูให้โอกาสมึงตามไอ้เฮียนั่นมาที่ปล้นพี่เฉินน่ะไม่งั้นมันก็ออกไป
เพื่อนมึงใครไอ้สัตว์ถาม
อันนี้ผมมั่นใจพี่ คือเมื่อกี้ต่อหน้าต่อตาผมเลย
พี่ไม่ได้กรี๊ด
เขากับ อันนี้เลย
ไอ้เฮียกูยืนอยู่นี่กูจะกรีฟยังไงมึงบ้าหรือเปล่าเงินแดงกูโดนปล้นกูจะเอาจากไหน
ก็พี่พาผม นั่นไม่อ่ะเอาเมื่อกี้อ่ะผมจะเรียบเรียงเลย เมื่อกี้พี่ออกไปกันทั้งหมด แล้วพี่เฉินบอกว่าไม่เป็นไรน้อง ไม่เป็นไรน้อง เองมานี่ เองจะเอาไวเบเกียน แล้วผมก็พูดว่า เอาไม่เอาเรื่องนี้ก่อนครับพี่ พี่เฉินบอกว่าไม่เป็นไรน้อง เองจะเอาไวเบเกียน ผมก็บอกเอา5เลขกระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไรเขากิฟไวเบมา เอ้ยเขากิฟเงินแดงมาก่อน140 ล้าน แล้วเขาก็กิฟไวเบมา5แล้วเขาก็เดินมาตรงนี้ แล้วผมก็บอก
โอ้โหไอ้เฮียมึงมันเป็นตุเป็นตะนะแสดงว่ามึงรู้กันกับโจรใช่ไหม มึงรู้กันกับโจรใช่ปะ
พี่ถ้าพี่เป็นคนกรีฟพี่ต้องรู้เลยกระเป๋ามันพี่รู้
ไม่รู้พี่ไม่รู้
พี่เฉินเขาไม่ใช่คนโกหกคนนะเว้ยเฮียโก้
ไม่รู้
ไปโจ
เราละเอียดจัดเราละเอียดจัด
สาระพี่ผมไม่ได้โกหก
ทะลึ่งเหรอ
ไอ้อย่างงี้จะเอาไงเนี่ย
เอางี้ถ้ากูกินให้มึงจริงอ่ะมึงมีรูปไหมขอดูรูป
ไม่มีพี่
เอาตัวเพื่อนมาดิ
ตามเพื่อนมาเถอะเร็วๆไปที่เสียเวลาเร็ว
ถือว่าทำงาน
ทำจริงๆครับพี่ พี่เฉินเป็นคนกรีฟให้ผมเมื่อกี้เลย
ถ้ากูกิฟมึงมีรูปไหมกูขอดูรูป
มีครับ แต่ผมไม่ได้โกหกผมไม่โกหกจริงๆครับพี่
มึงไม่โกหกจริงๆแต่
สนิทเปล่า
ถ้าผม
มึงไม่โกหกจริงๆแต่มึงก็ได้มาช่วยพี่กูนะ
แล้วมันกระแดงอยู่กับมึง
พี่กรีฟให้ผม
เออมึงไปเอาตอนไหนวะมึงอยู่กับกูตลอดนะ
เออ
เพราะแต่พอมึงมาถึงตู้อะถึงแยกกันเดิน
ก็เมื่อกี้ไงพี่ตอนที่พี่ออกไปกันหมดอ่ะ
อ๋อเพราะว่าเมื่อวานมึงรู้ว่ากูพกเงินแล้วมึงก็เลยให้เพื่อนมาปล้นกูเหรอ
กูถามก่อนว่าหัวลิงกับเพื่อนปะ
กูตาย
ใช่ปะหน้ากากสัตว์น่ะใช่เพื่อน
ไม่
ใช่จะมาใส่หน้ากากสัตว์ครับหน้ากากสัตว์หน้ากากสัตว์หน้ากากสัตว์
หน้ากากลิงกันถามดิถามดิ
ปล่อยไปจัดการเอง
ชื่ออะไรครับเป็นใครถามดิ
ทอไปข้าวทอข้าว
โจคุยดิ
เออแต่งตัวมันเลยแต่งตัวมันนั้นเลยแต่งตัวมันนั้นเลยแต่งตัวอย่างนั้นเลยแต่งตัวอย่างนั้นเลยแต่งตัวคล้ายอย่างนั้นเลย
มึงคุยดิ
ฮัลโหลครับหน้ากากลิง
แต่งตัวมันนั้นเลย
ไอ้โก้เพื่อนมึงปะเนี่ยมานี่ดิ
ฮัลโหลครับ
อันนี้สุดหล่อเพื่อนโก้ปะ
ฮัลโหลครับ
คุณเดี๋ยวก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนครับหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ชื่ออะไรครับ
ครับพี่
ชื่ออะไรปลอมเสียงทำไมอ่ะ มึงใช่ไหมที่แทงกูเมื่อกี้
ปอครับ
แล้วมึงปลอมเสียงทำไม
เป็นโจรเหรออันเนี้ย
ไม่ได้เป็นครับ
แล้วเราปลอมเสียงทำไม
ปลอมเสียงเพื่อ
เราเป็นโจรไหมอันนี้ เราใช่โจรไหม
เอาแต่ทำไม
กูถามไอ้สัตว์
อ๋อจะตัดทำไม ฮัลโหล
แพ้ <laughs> ชาวบ้านกูเรียกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแพ้
อุ้มใหม่ครับอุ้มใหม่
ๆเอ้ยเก็บของเหรอ
มึงพิมพ์อะไร
คุยอะไรหน้าตู้ไม่รู้
มึงพิมพ์อะไร
กูเมงเฮียเนี่ย
ขอดูบัตรประชาชนดิ
เฮ้ยไอโก้เก็บของ
ขอดูบัตรประชาชนมึงดิ
เราเป็นโจรหรือเปล่าสุดหล่อ
โจรมันปลอมเสียง เป็นอะไรอ่ะนี่ชื่ออะไรอ่ะครับชื่ออะไร
แต่ผมรู้นะมันคือใครอ่ะ
มาหาเพื่อนครับ
เพื่อนชื่ออะไร
ไอโก้ครับ
ไอโก้อยู่ไหนวะเรียกโก้มาดิ
พี่ก็แทงไปตรงนู้นนะพี่
ไอโก้มาไอโก้มานี่
ไอ้เหี้ยโดนัทแน่เลยพี่
นี่ใครวะ นี่ใครวะ
พี่เฉินไอ้เหี้ยโดนัทแน่เลย
ซีโร่ไง
เฮียไม่ยอมเปลี่ยนผมไอ้สัตว์ดูดิ
ไอ้เหี้ยโดนัทมึงใช่ไหมไอ้สัตว์
มึงใช่ไหมที่ปล้นกูเมื่อกี้
ช่วยน้องขึ้นมาไป
เพื่อนเพื่อนสั่งมาครับพี่
เพื่อนมึงชื่ออะไร
ไอโก้ครับ
จังหวะพอดีเป๊ะ
โก้บอกเพื่อนมึงเนี่ย
อ๋อมึงเตรียมกับเพื่อนมึงมาปล้นกูเพราะมึงรู้ว่ากูพกของแต่เมื่อวาน
ผมยังไม่รู้จักเขาเลยครับพี่
ไอ้เหี้ยโดนัทเนี่ยไอ้เพื่อนมึงอะที่มันอยู่ซาเวียมึงจำเสียงมันได้
อ่ะงั้นขอไม่ปลอมเสียงได้ไหมครับขอ ฮัลโหลครับ
ใช่เดี๋ยวกูโดนตี
งั้นขอดูบัตรประชาชนได้ไหมครับ
จังหวะโคตรดีเลยสัส
เนียนได้อีกนะมึง
พอเหอะโก้มึงเลิกโกหกเถอะน้องเอาจริงเหอะ
ผมไม่ได้ทำ
มึงทำทำไมวะ ไอ้เหี้ยพวกกันแท้
โก้มึงอยากใช้เงินมึงก็บอกเว้ย
ไม่ครับพี่
ไม่พอเหรอวะไอ้เหี้ยของอะไรพวกนี้ให้
ไม่พี่เฉิน
เออไอ้เกียร์ทำไม้ทำนั่นทำนี่ให้ไม่ใช่เหรอ
พี่เฉิน
ไม่โก้มึงอยากได้มึงบอกได้พี่ไม่งกอยู่แล้วเว้ยของแก๊งอ่ะน้อง
ไม่ใช่พี่ทำไมพี่ทำกับผมอย่างนี้
พี่ทำมึงอะทำไมทำกับกูอย่างนี้โก้
ไม่คือเมื่อกี้พี่เป็นคนคิดให้ผมต่อหน้าต่อตาผมเลย
โก้
ถามผมอะ
ถ้าพี่กิฟต์อ่ะพี่ขอดูรูปอ่ะไหนรูป
ไอ้เหี้ยโก้อย่างนี้ใคร
จบโลแม่งดิ
อย่างนี้ใครพูดได้เว้ย
มันเป็นสัญญาอยู่แล้วพี่บังมันต้อง
โก้พูดความจริงอะน้องเนี่ยไอ้เหี้ยคนปล้นมันก็อยู่นี่แล้ว โก้
ไม่แล้ว
มึงแค่เปิดปากพูดไอ้สัตว์เงินของเฮียมีโหมีเป็นเข่งมึงจะเอาอะไรอ่ะมึงแค่เปิดปากขอไม่ทำนี้เว้ย
ผมแล้วผมจะทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะพี่
ก็นั่นน่ะดิโก้
ไม่แต่เมื่อกี้พี่ทำผม
คิดว่าจับไม่ได้ไงมึงคิดว่าคนกันเองไม่ทำกันเองไงถูกปะล่ะ
ครับพี่ไม่แต่ ช็อตที่พี่ออกไปอ่ะคือจังหวะที่เขากิฟต์ไวเบ5 อันกับเงินให้ผมครับพี่เฉินน่ะ
ไอ้โก้พี่จะกิฟให้มึงทำไม
โก้
เออ
ตอนเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนมึงเนี่ยไอ้โก้
คือมันไม่พอจริงเหรอวะของตอนที่มึงอยู่ดูไว้เนี่ย
มัน
ต้องการเงินขนาดนั้นเลย
ไม่ได้ต้องการครับพี่ เขาพี่เฉินเป็นคนกิฟต์ให้ผมจริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวหัวลิงมันจะไปไหนมานี่ก่อนเลย ไม่หนีไปไหน